ถึงแล้วถึงแล้ว ดูดูครับดูดู ดูดู สวัสดีครับมาถึงแล้วผม ไปต่างจังหวัดมาครับทิ้ง ตัวแสบสองตัวเจ้าเฮงกับเจ้าเงินไว้ที่บ้านกับแม่ มาดูว่ามาถึงแล้วมันจะดีใจไหม ถึงแล้ว อยู่ไหนนะไม่ดูสองตัวแล้วมันอยู่ไหนนะ ดูว่า อยู่ในบ้านครับอยู่ในบ้าน เอ้ยได้ยินนะครับเสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว ยังไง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  นี่ เจอนี่นี่นี่ มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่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  ถึงแล้ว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  ดูดูครับดูดู ดู โอเคโอเค มามาออกไปทำไมออกไปทำไมเข้ามา
คุณเปิดแฟลชอะเขามองไม่เห็นคุณ
เอาล่ะ เอาแล้วมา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 โอ้มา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 ไอ้เฮงมาครับไอ้เฮงครับไอ้เฮงครับ เฮงครับเงินครับเงินครับเงินครับ เงินครับเงินครับเงินครับ ครับผม ครับครับ พอแล้วพอแล้ว ตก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  มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับมาแล้ว แล้ว นี่ อะไรครับอะไรครับ หืม อะไรครับ ครับ เฮงครับ เฮงครับ น้องดื้อไหมเฮงน้องดื้อไหม
กินอะไรมา
น้องดื้อไหม
กินอะไรมา
น้องดื้อไหม
กินอะไรมา
น้อง
กินอะไรมา
น้องดื้อไหม นี่น้องดื้อไหมนี่ เงินเงินยิ้มหน่อยเงินเงิน นี่ ดูมีความสุขมีความนี่ สวัสดีหน่อยเงินสวัสดีหน่อย พี่เฮง พี่เฮงครับ พี่เฮงครับ เอ๊ะน้องนอนละ น้องนอนละ มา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  มาอึบอึบอึบ มามาอึบอึบอึบ ครับ เฮงคิดถึงเหรอหืม หืม
คิดถึงรัก
หืม
สาวซึ้ง
หืม
ร้อน
เฮงคิดถึงเหรอ อยู่ใกล้ๆเลย ไปสามวันเอง สามวันเองครับหืม สามวันเองครับ วันเองครับ นี่ไม่ออกเลยไม่ออกจากนี่เลยนะ เงิน เงินเป็นไรอ่ะเงินง่วงเหรอ หืมเงินเป็นไร
โอ้ย
หืม
สีใบดีดขึ้นอีกแล้ว
เงินทำอะไร ฮะเงินทำอะไร ทำไมคอถึงเปียกอย่างนั้นอ่ะ ฮะทำอะไรมา
มันย้ายใหญ่
ฮะ ทำอะไรมา ทำอะไรมาครับนี่ไงนี่ไง ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย เอานั่งยิ้มหน่อย ดูกล้องหน่อยเร็ว จี้ เอาเฮงไปนั่งดิ เฮงไปนั่งนู้น อ่านั่งเหมือนน้องอ่ะไปไปนั่งกับน้องไป นั่งกับน้องเร็วๆนั่งกับน้อง เร็วๆนั่งกับน้อง ไปไปนั่งกับน้องไปนั่งกับน้องแล้วน่ะ เฮ้ย เงิน เงินเงินครับเงินเงินเฮง มองนี่เร็ว แล้วขึ้นมาทำไมแล้วลงไม่ได้เนี่ยขึ้นมาทำไมฮะ ฮะ ขึ้นมาทำไมแล้วลงหาพี่ไม่ได้น่ะ ฮะ แล้วก็ลงมาเร็วๆมาลงมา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  เออไปหาไปหาพี่ไปไปไปเล่นกับพี่ไป อย่าแย่งกันนะอย่าแย่งกันนะ อย่าแย่งพี่ อย่าแย่งพี่เฮงของเราไปไหน ฮะ อันนี้นี่นี่นี่เฮงเมานี่เร็วอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อันนึงอยู่นี่อันนึง อ่ะอยู่นี่อันนึง แย่งหัวครับอ่ะอยู่นี่อันนึงเอ้ยอย่าแย่งกันนี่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  เอ้ยเฮงเอาอันนี้ เฮงเมาอันนี้เฮงเมาอันนี้คนละอันกันคนละอันกัน แหม พี่เฮงมาอันนี้พี่เฮงมาอันนี้เร็ว อย่าไปแย่งน้อง พี่เฮงมาอันนี้พี่เฮงมาอันนี้ อย่าเร็วอย่าไปแย่งน้องอย่าไปแย่งน้อง อย่าไปกัดน้อง ขายิ่งเล็กอยู่อย่าไปทำแรงนะ อย่าแย่งกันอย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน มันก็มีสองอันนะ ถือก็แย่งกันอยู่เนาะ ฮะ เออ มาเงินมาเอานี้เงินเอานี้อ่ะเงินมาเอานี้อ่ะเอออ่ะอ่ะ อ่ะนอนเล่นอยู่อยู่ใครอยู่มัน พี่เฮงก็อยู่นี้ เออเงินก็อยู่นี้ ไม่ต้องไปแย่งเขา อ่าอ่าอ่าแย่งกันแล้วแย่งกันแล้ว อ่าอ่าอ่า อ้าวมีสองอันอันหนึ่งอันนี้ ไม่เล่น อยากได้อันนี้ด้วยกันเอาเอาเข้าไป เอาเข้าไป เอาเข้าไป เอาพี่เงินเล่นอันนี้พี่เงินเล่นอันนี้ เดี๋ยวให้พี่เฮงเล่น ขึ้นไม่ได้ดิ แย่งหูวัวครับผู้ชม อืมไอตัวเล็กก็อยากได้ไอตัวใหญ่ก็ไม่ยอมให้มันก็จะเล่นเหมือนกัน อ่าอันนี้ก็นั่งไม่ขึ้นไม่ได้ อ่านั่งรอนั่งรอ นั่งรอนี่เอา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  ไอพี่ก็นี่จับไม่ยอมปล่อยอยู่นี่นี่นี่ นี่ ไอ้น้องก็นั่งรออยู่นี่ นี่ อืมเอาแย่งแย่งเอาเอา เอาเอาเอาแย่งกันแล้วแย่งกันแล้วเอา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  เอา อืม อืม อ่า อย่ายันน้องสิ <laughs> เอง หูนั่นน่ะ หูน้องนั่นน่ะไม่ใช่หูวัวนั่นน่ะ อืมเล่นกันแรงชิบหายเลย ตัวเล็กๆเนี่ย เงิน เงิน